อ่ะโอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ <coughs> มาอยู่กับผมนะครับในมีคามารวยทีวี นี่ก็เป็นโครงสร้างบ้านนะครับ ที่ผมสร้างไว้แล้วลืมอัดให้ท่านผู้ชมดู สร้างไปต่อ นี้จะสร้างบ้านใหม่ด้วยกันนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตนะครับ ถ้าพวกคุณไม่ติด ปึ๊บเอาไป ใครไปวางตรงนี้นะ บ้านที่สร้างจากกากครับ นี่ แต่ขอตัดตอน อ่ะ มา ตัวนี้โครงสร้างบ้านเราก็ แบบนี้ครับ โอเค อืม เดี๋ยว ผมจะทำแปลงผักด้วย นะครับ ได้ข้าว อีกเม็ดเดียวก็ได้ โอเค โอเค มา อืม อืม ปึ๊บ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ I am a ชิบหายเลย ชุดเกราะนี่ผมก็เอามาจาก part ที่แล้วนะครับ ที่ ที่เราไปขุดกัน ที่เราไปขุด มาด้วยกันแล้วเราก็เผาไว้ ตอนนี้อยู่ในเตาก็ยังมีเหลือครับผมลืมเอาออกมา โอเค ตัดไปเรื่อยๆครับ ปีนเถาวัลย์เล่นนี่ สนุก ครับครับ โอเคตัดต่ออย่ามัวไปเล่น โอเคครับ บ้านบ้านหลังนี้ ก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆครับ โอเคมาคลอดลูกเลย โอเค มา ตัดกันต่อไปครับ ปึ๊บ เดี๋ยวขอตัดตอนก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้ไม้มาแล้วครับยี่สิบบล็อก โอเค เราจะสร้างบ้านแบบ ห่วยแตกนะ แนวนี้ให้รักห่วยแตก จะเมามันก็ไม่แปลก จะคุยไปคุยตอนเช้าตอนนี้เมาอะไรอย่างเงี้ย บ้านห่วยแตกห่วยแตกกัน ไม้หมดแล้วหมดไหมใช่ไหม กูตัดมาตั้งสิบล้านบล็อกไอ้ซ่า โอเค เดี๋ยวจะไปเอา ไปเอาเหล็กนะครับ ได้สามบล็อกเอง จะคราฟอะไรได้บ้าง อืมอืม เอามีด โอเค ถังน้ำด้วยนะ โอเค นอนนะ มาเผาเหล็ก เก้าบล็อก เอา นี่ ใส่ไปให้หมด โอเค ตื่นเช้ามาก็ต้องมานั่งตัดไม้อีก โอเค แกะด้วยแต่เราไม่หิว นะครับ ไม้ต้นแบบนี้ผมตัดมันไม่ค่อยได้ มันอยู่สูง โอเคได้ที่ไหนเอาเท่านั้นก็แล้วกันครับ อืม กลับไป บ้านเราก็จะเสร็จแล้ว ครับ ขวานนี่ก็จะพังแล้ว โอเค เดี๋ยวตัดตอนก่อน มา โอเค ตอนนี้โครงสร้างบ้านเราก็เสร็จแล้วนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว งั้น part นี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ